เอาละนะครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Mr.NuengGamer นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟ 1.0.0 นะครับขอเบาเสียงก่อน แล้วก็วิธีการ register นะมันก็จะบอกอยู่นะครับนี่ครับ register แล้วก็ password ก็คือ register แล้วก็รหัสเราสองครั้งนะครับ ก็กดยืนยันไปนะครับผมมานี่ก็จะเป็น spawn นะครับ นี่ก็จะเป็นโซน SOUP เนาะหรือ H วะโซนอะไรเนี่ย โอ้โห นี่เกม1 vs 1เลยโอ้เป็นเซิร์ฟแนว Epic PVP นะผมก็คือแนว Epic PVP มีมินิเกมแนว PVP เยอะมากนะครับ1 vs 1ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เข้าไปได้เลยนะครับผมก็ไปดู อันนี้ล่ะ นี่ตรงอะไรวะ นี่ก็ spawn นะครับคนเยอะ นี่กราฟอะไรเนี่ย เป็นเซิร์ฟแนวมินิเกมทั้งหมดเลยนะครับผม กดเลยครับ กดเลยครับ มีเด้งออกเหมือนไลโบสด้วย รอให้คนกดใช่ปะต้องรอให้คนกดนะครับผม โอเค ต่อไปเราจะพาไปดูโซนวับ BuildUHC กันนะครับผม เดี๋ยวนี่ครับ BuildUHC ครับ นี่ตรงนี้เลย ก็คือมันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆ UHC Run นะครับ แต่มันจะเป็น PVP แบบไม่ได้หาของนะครับ ก็มันจะมีของไว้ให้อยู่แล้วนี่ไง นี่นะครับผม สุดมันเลย มามามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาครับ มาครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาครับ มาครับ บวกเลยครับ จังหวะนี้บักบักนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห มาครับ มาครับ ธนูจะทำอะไรเราได้ล่ะ มาครับ นี่ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยครับ มาครับ มาครับ โอ้โห จะตายแล้วแดกครับ จะตายแล้วแดก มาครับ เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห จะตายแล้ว จะตายแล้ว นี่ เอาไงล่ะครับ เล่นยากมากครับ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอนี้ก่อนครับ เอาวิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้ มาเลยยิงเลยครับ ยิงเลยครับ โอ้โหไปไหนแล้วครับจังหวะนี้ครับ ก็หายไปแล้วนะผมอ่ะเห็นไหมครับสนุกมากครับ BuildUHC นี้ก็ล็อบบี้กันครับ LOBBY ล็อบบี้ไม่ได้ spawn ดู spawn ไม่ได้นะครับอ๋อเข้ามาแล้ว เวนแล้วเมื่อกี้ไปไหนมานี่โอ้โหใช้ Ender Pearl มั้งครับ นี่ บักบักบัก มาครับมาครับ มันวิ่งไม่ได้ด้วยครับ โอ้โหยิงก็ไม่โดน ยิงอะไรเนี่ย ดูผมเนี่ยยิงโดนเนี่ย เนี่ย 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 ปุ๊บ มาเลยครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับ คลิปจะยาวก็เพราะนี่แหละ ยอมตายเลยดีกว่าเดี๋ยวคลิปยาว ยิงเล่นเลยครับ เอาฆ่าเลยครับใกล้ตายแล้วเนี่ยฆ่าดิครับ ฆ่าดิครับ โอ้โห GG ครับ นะครับผม เหลือตรงไหนที่ยังไม่ได้ไป ตรงนี้ก็ไปแล้ว ตรงนี้ นี่ครับเหลือตรงนี้ครับที่ยังไม่ได้ไปโอ้โห แมสซี่ครับแมสซี่ skin แมสซี่นี่ตรงนี้ครับ นี่ก็จะมี BuildUHC 1vs1 นะครับก็มีหลายอย่างเลยนะผม โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับโอ้โหมินิเกมเยอะมาก EpicPvP ไปละ